君の虜になってしまえばきっとこの
นายเหรอที่ชื่อว่าโอ้ ว้าวฉันเกือบจำนายไม่ได้
夏は充実するのモード噂のDreaming
นายเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่สินะดูจากเครื่องแต่งกายของนายก็รู้ครับผมย้ายมาใหม่ครับคุณคนสวย เอาล่ะดูเหมือนว่าเราจะมาเริ่มการใช้ชีวิตบนเกาะคอลันกันแล้วนะครับ โอ้โหการล่องเรือสู่เกาะ โอ้มันช่างยาวนานและไกลมาก ประตูเกาะนี่ก็คือเป็นมีหินเป็นหน้าผาอยู่2ก้อน ในนี้ก็มีพวกนกปลาวาฬ แล้วก็รากไม้สีดำๆโอ้โหคนตรวจหาสมบัติสุนัขวิ่งเล่นโอ้โหน่าอยู่มากก่อนนี้ เอามาเจอคุณคอนเนอร์เหรอ สวัสดีโอ้ยินดีต้อนรับสู่เกาะคอลัน นี่คือแป้นใหม่ของนายฉันจำไม่ได้เลยว่ามีคนมาเยี่ยมที่นี่ครั้งล่าสุดมันเมื่อไหร่ดูเหมือนว่าก่อนที่นี่จะไม่มีคนมาเยือนเลยแฮะ เอาล่ะดูจากสีหน้านายแล้วนายคงเหนื่อยมากสินะ ฉันจะพานายไปบ้านของนายแล้วกันตามฉันมา อุ้ยนี่ไงมาถึงแล้วนี่คือบ้านใหม่ของนาย มันอาจดูเก่าไปสักหน่อยนะแต่ว่าเรามีช่างที่ไว้ใจได้ เอาล่ะเราทำเสร็จแล้ว เคมันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเราทำเสร็จทันเวลาที่พวกคุณจะมา ท่านนายกเราเพิ่งแก้ไขสิ่งต่างๆภายในบ้านให้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเหรอนี่ดินดานี่โจโกะนี่ชาวสวนคนใหม่นะมีชื่อว่าโอ และโอ้พวกเขาสองคนนี้เป็นช่างไม้ประจำท้องถิ่นนี้ โอ้ยินดีที่รู้จัก ยินดีที่รู้จักมากนะยินดีต้อนรับสู่เกาะของเราเอาละนี่คือบ้านใหม่ของเรานะครับ เราจะเริ่มต้นกับบ้านใหม่ของเรามันอาจดูโทรมไปสักหน่อย ว่าไงนะท่านนายกคุณว่าฝีมือของเรานี่คือ ห่วยแตกใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ตั้งใจพูดแบบนั้นนะ ฉันหมายถึงว่ามัน <laughs> คุณนี่ขี้กังวลจังเลยนะเราแค่ล้อเล่นนะ เราซ่อมบางอย่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าถ้าต้องการปรับปรุงเพิ่มเติมให้ไปที่ร้านค้าของเรานะ เราจะไม่คิดเงินคุณเลยสักกระบาทเดียวในการปรับปรุงครั้งแรกนะแต่ว่าเพื่อแลกเปลี่ยนกับส่วนนั้นคุณต้องหาไม้หรือว่าเครื่องมืออะไรมาเองเอาล่ะดูเหมือนว่านายต้องการพักผ่อนฉันจะไม่กวนพวกนายแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายครับ สองคนนั้นก็จากไปแล้ว อย่างที่เห็นเป็นไงล่ะที่นี่สุขสบายดีไหมล่ะ ดูเหมือนว่าแซมจะเปิดร้านอยู่ข้างในเมือง แซมน่ะเปิดร้านอยู่ข้างในเมือง สามารถไปหาเขาได้นะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด นี่มันเป็นที่ดินของนายที่นายจะได้ ใช่ที่ดินแน่เหรอ ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะใช่ไหมเนี่ย มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย โอ้โห แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดมันกว้างโคตร แล้วก็กล่องนี้ ถ้านายอยากขายอะไรเอามาทิ้งไว้ในกล่องนี้ แล้วจะมีคนมารับ ส่วนตอนเช้านายก็จะได้เงิน อ๋อ โอเคครับ ฉันต้องไปแล้ว นายก็ต้องการพักผ่อนสินะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย แต่ก่อนจากกันไป ฉันมีของขวัญให้นาย นี่ก็จะเป็นบัวรดน้ำ ขวานเคียว แล้วก็เมล็ด ถ้าหากว่านายต้องการความช่วยเหลืออะไรก็มาบอกฉันได้ ฉันยินดีช่วยเหลือนายเต็มที่ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็บ๊ายบายนะโอ้ เฮ้ย มีจดหมายมาด้วย จดหมาย จดหมาย เพื่อซ่อมแซมบ้านกรุณารวบรวมไม้ 50 ชิ้นและหิน 20 ชิ้น แล้วก็ไปยังร้าน carpenter ไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็เราจะซ่อมบ้านให้คุณวันเดียวเสร็จ โอ้โห ทำงานไวโคตร แต่ว่าเราต้องเคลียร์สวนก่อน ตัดต้นไม้เกี่ยวหญ้า ผ่าหิน แล้วก็เปิดหน้าดิน หว่านเมล็ด รดน้ำ แล้วก็รอเวลาให้มันเติบโต โอเค เราเริ่มจากมุมๆดีกว่า ก่อนอื่น นี่ นี่ เสร็จ แล้วก็เปิดหน้าดินใช่ไหม เราเอาไว้มุมเลยดีไหมเนี่ย ปั๊บ มันติดเกินไปอ่ะ ไม่เอา เราจะเอาไว้เข้าข้างในมาหน่อย ไม่ดีกว่า ไว้มุมนี่แหละ โอ้โห พอฝังแล้วขุดอีกรอบได้สมบัติ สุดๆเลยแฮะ ขุดไป เรามีเมล็ดอย่างละ9 ดังนั้น 3 แล้วกัน 3 3 เป็นลูกบาศก์เลย แล้วก็เอาต่อกันไปเลย หว่านเมล็ดครับ สาด สาด โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปคือรวบรวมไม้ 50 เอา ไม้ไม่ต้องการแล้ว ต้องการหิน ชิบหายละ อย่างน้อยๆขอต้นนี้ล้ม ไม่อยากมาเริ่มตัดไม้ตั้งแต่แรก ต่อไปก็คือหิน โอ้โหพลังงานพลังงานพลังงานจะเกลี้ยงแล้ว เหลือ30โอ้โห24เมื่อพลังงานคุณเหลือน้อยกรุณาดื่มอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเพื่อฟื้นฟูพลังงาน เราเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้ให้แล้วกรุณากดแล้วก็บริโภคหรือว่าคุณก็จะไปนอนหรือว่าคุณจะไปนอนก็ได้นะ โอ้โหเอาได้ของครบแล้ว อีกที่อ่ะขอหินโอ้โหพลังงานพลังงานเหลือ3กินต้นไม้กินต้นไม้เข้าไป โอเคกินต้นไม้เข้าไปแล้วต่อไปก็คือไปหาช่างไม้แล้วก็ไปร้านค้าแซม ยังไงร้านค้าแซมดินดาวรดน้ำต้นไม้อยู่ เปิด9 โมง <laughs> เพิ่ง8 โมงกว่า ยืนรอหน้าร้านเลย
A few moments later.
เฮ้ย9 โมงแล้วโอเคเอาละไปเยี่ยมชมร้านค้า โอ้โหไม่มีคนเอาดินดาเข้ามาแล้วเข้ามาอยู่ที่เคาน์เตอร์ เราจะซ่อมบ้าน แต่ว่าร้านนี้ขายของเยอะเหมือนกันแฮะ ร้านขายของเยอะโอ้ยช่างไม้โอ้โห โรงนาบ่อน้ำโรงสีโซโล ไซโล เอาไว้เก็บหญ้าแห้งบ่อปลา มีทุกอย่าง มีทุกอย่างให้เลือกสรรแต่ว่าเราจะอัปเกรดบ้าน อัปเกรดบ้านครับเราจะดำเนินการให้คุณโดยทันทีเอาล่ะที่รักเราเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะดูเหมือนว่าโอ้จะเอาวัตถุดิบมาให้เราแล้วเราต้องไปอัปเกรดบ้านให้เขา โอ้นายนี่ทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆนะ นายหาของมาได้ในระยะเวลาอันสั้นดังนั้นเรารีบไปทำบ้านให้นายดีกว่า เอาล่ะโจโกกับลินดามาซ่อมแซมบ้านให้แล้ว อัปเกรดบ้านขึ้นมาให้ด้วย แต่ว่าโจโกบอกให้เราช่วยขนของเข้ามาหน่อย โอ้โหมีเตาผิงด้วยขนตู้เสื้อผ้าโต๊ะ ชั้นวางของหรือเปล่ามันเรียกว่าอะไรอะลิ้นชัก โต๊ะที่มีลิ้นชักอ่ะ <laughs> เอาคำนี้ดีกว่าแล้วก็โอ้ยทีวีแถมทีวีให้ด้วย เอาล่ะโอ้ฉันไม่กวนนายแล้วนะถ้านายอยากเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรมาตกแต่งก็ตกแต่งไปเลยบ๊ายบาย เราได้บ้านใหม่มาแล้วบ้านของคุณใหญ่ขึ้น แต่ก็ใหญ่ขึ้นจริงแหละเพิ่มมาอีกประมาณ2เสื้อหรือเปล่าไม่รู้ว่าเพิ่มมาเท่าไหร่กด J เพื่อเปิดบันทึกเพื่อรับรางวัลโอเคได้มา100ตอนนี้มีเงินทั้งหมด400เยี่ยมชมร้านค้าแซม9โมงแล้วไปเยี่ยมได้แล้วน่าจะเปิดกันหมดแล้วนะร้านค้าเฮ้ยใคร ผู้ชายนี่คือโนอา ส่วนผู้หญิง โอ้น่ารักสุดๆไปเลย
君の虜になってしまえばきっと
นายเหรอที่ชื่อว่าโอ้ ว้าวฉันเกือบจำนายไม่ได้
充実する
นายเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่สินะ ดูจากเครื่องแต่งกายของนายก็รู้ ครับผมย้ายมาใหม่ครับคุณคนสวย แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดผมมีของขวัญจะมอบให้คุณ นี่ผมให้คุณเลย ดอกทิวลิป โอ้ ฉันชอบมันมากเลย ขอบคุณนะ ผมก็ชอบคุณมากเลย ส่วนคนนี้ เฮ้ย อีวา ยินดีที่รู้จักนะ ยินดีที่รู้จักเช่นกัน ฉันชื่อเอเวอเรสต์ เรียกสั้นๆว่าเอวานะ แต่ทำไมข้างบนเขียนว่า อีวา เฮ้ย ต่อไปเราต้องไปหาแซม เฮ้ย นี่ดอกไม้เก็บได้ ไอ้พวกนี้ นี่ อุ้ยได้เห็ด ช่องเก็บของเต็ม ชิบหาย ชิบหาย ช่องเก็บของเต็ม นี่ไง ดอกไวโออะไรพวกนี้เรากินได้ เรากินให้หมด เรากินทุกอย่าง เสร็จแล้วเราต้องกินสักอันหนึ่ง เอาอะไรดี เอาอันนี้นี่แหละมา กินเข้าไป มีพลังงานอยู่100โอ้ นายมาแล้วสินะโอ้ มาตั้งแต่วันที่2ที่เข้ามาเลยนะ นี่ฉันแนะนำให้นายได้รู้จัก เจ้าของร้านค้าทั่วไปแห่งนี้ คนคนนี้มีชื่อว่าแซม โอ้ สวัสดีโอ้ ยินดีที่รู้จักนะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านของฉัน ถ้าหากว่านายต้องการความช่วยเหลือหรือว่าสั่งซื้อสินค้าประเภทไหน ทางร้านเรามีจัดจำหน่ายให้ทุกอย่าง โอ้ งั้นเหรอครับ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นผมจะมาซื้อทุกอย่างที่ร้านของคุณ เอาล่ะ เปิดประเดิมเลยละกัน เดี๋ยวก่อน quest ใหม่เด้ง พบชาวเมืองทั้งหมด 30 คน ตอนนี้พบไป 7 โอเค เดี๋ยวไปไล่พบเอา นี่อยู่ข้างหลังเราอีก1คน ร้านค้ามีขายเมล็ดพันธุ์ ขายน้ำตาล ขายแป้ง เฮ้ย น้ำตาลบวกพลังงาน 60 เลยเหรอ 75 น่าจะคุ้มอยู่นะ ก่อนอื่นเราต้องปลูกอะไรสักอย่าง เกิดเร็วๆ ได้ผลผลิตเร็วๆ ราคาถูกๆ นี่แหละ เดซี่ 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 ให้เหลือเงินสัก100 โอเค เก็บไว้ เอามาสัก20 แล้วก็คุณคนนี้เบน โอเค คุณชื่อว่าเบน ไว้ผมจะจำไว้ใน memory ของสมอง อันนี้ป้ายประกาศทำธุระ หามันฝรั่งให้หน่อย แต่มันฝรั่งเราไม่มีอ่ะ ปฏิทิน วันที่4 เป็นวันเกิดของโจโก โอ้โห วันที่10นี่ก็คือเทศกาลดอกซากุระ เราต้องหาเพื่อนก่อน เราดูเหมือนว่าช่องเก็บของเราจะเต็ม เฮ้ย งานครับก็มาแฮะ ต้องการขยะอีก 6 ชิ้น โอเค เรามีเคียวอยู่ โอเค ได้ขยะมาครบแล้ว ต่อไปก็คือของคราฟไม่ได้ ต้องขายบางอย่างทิ้ง อ่ะ เอาเมล็ดออกไป แล้วก็คราฟ นี่ไง เอาใส่ได้ โอเค ใส่อย่างนี้เลย อ่ะ วางตรงไหน ตรงนี้ ใส่ของครับ นี่ของทั่วไป ใส่ไปให้หมด อยากคาบไว้อีกสักกล่อง เฮ้ย ของเอาคืนได้ โอเค เรายังไม่ขาย เก็บมาก่อน แล้วก็อีกประมาณ 30 เฮ้ย 20 จุด ไอ้นี่ 9 นี่ โบกเข้าไป โบกเข้าไป โอ้โห เดี๋ยว จะเอาพลังงานไหนมารดน้ำเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โห ต้องใช้พลังงานเยอะเลยนะรดน้ำ เอายังเหลืออีก 5 โอเค ไม่พอใช่ไหมพลังงาน อ่ะ แค่นี้ก็พอ โบก โบก 3ละ 4 5 2 1 2 3 แล้วก็รดน้ำสินะ รดอะไรเนี่ย กินก่อน กินเพิ่มพลังก่อน เห็ดมอเมส เห็ดมอเลส เห็ดอะไรนะ อ๋อ เริ่มรู้สึกเหนื่อย โอ้ พลังงานลดลงเรื่อยๆ เหลือ 7 เหลือ 4 น้ำหมด โอเค กรุณาไปเติมน้ำที่บ่อน้ำหรือว่าสระของคุณ แต่ว่าเราต้องการพลังงานเพิ่ม กินต่อครับพลังงานมา โอเค ได้พลังงานมาแล้ว หยอดเข้าไป เราต้องไปหาดอกไม้มากินต่อ ไปหาก่อน แล้วก็ต้องไปพบผู้คนด้วย อะไรเราเก็บไว้ก่อน ขยะเก็บไว้ เฮ้ย ได้ดอกไม้แล้ว1ดอก โอเค พลังงานเรากลับคืนมา สีสันสดใสขึ้นมาทันที เฮ้ย เก็บได้ หอยเก็บได้ เฮ้ย เอา เฮ้ย ชอบดอก นี้ไหม ดอกไวโอเลตเราให้เธอยูริ ฉันกินอันนี้ไม่ได้ โอ้ สิ้นเปลืองมาก ควรจะปล่อยให้มันเติบโต โอ้โห โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ดูที่ความสัมพันธ์ อยู่ไหน ยูริ ยูริ อยู่ตรงนี้ โอ้โห เกลียดดอกนี้โคตรส่วนมาก ผู้หญิงน่าจะเกลียดดอกนี้ทุกคนเลยหรือเปล่า ถ้างั้น อ้าว อีวา เจอกันอีกแล้วนะ ฉันให้ดอกไวโอเลตกับเธอ นั่นเป็นความใจดีเป็นอย่างมากของคุณ ขอบคุณนะ แต่ ไม่ชอบสินะ โอเค อย่างน้อยๆก็รับไว้ ดูสิ เกลียดไหม อีวา ไม่มี เอาไม่ขึ้นเลยสักอัน ไม่เกลียดแล้วก็ไม่ชอบ <laughs> ไม่ทั้งสิ้น โหหันหลังคุยด้วย แจ็คเอ๋ย ไม่คิดจะหันหน้ามาคุยกันเลยเหรอ นี่คือส่วนกลาง โอ้โห คนอยู่เยอะ ไม่เยอะเลยอะ ไม่มีใครเลย ห้องนี้ ห้องนี้ เอ้ย นี่ไง เจอคนหนึ่ง มิลลี่ โอ้ ใช่แล้ว ชื่อมิลลี่ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะเจอคนน้อยลง น้อยลง ตอนนี้เหลืออีก6คนเอง โอ้โห สัตว์ อ้าว ร้านค้ามีอะไร พวกของสัตว์เลี้ยง คิดแคท โอ้โห ชื่อเป็นขนมเลย เอานับเหรอ สัตว์เลี้ยงนับ โอเค งั้นก็จะรู้จักทุกคนเลย นี่ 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 มา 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 อีก2ตัว หาอีก2ตัว โอเค เจอแล้ว นี่ รู้จักเยอะๆไปเลย นี่ เสร็จแล้ว ปั๊บ ลูน่า โอ้โห คราฟช่อดอกไม้เหรอ กด I แล้วก็ไปที่คราฟ ช่อดอกไม้ ต้องการไฟเบอร์ แล้วก็การดอกไม้เพิ่มอีก2ดอกในการคราฟ เราเอาไปใช้หมดนี่นะดอกไม้ หาเพิ่มก็ได้ดอกไม้ หาไม่ยากหรอก มั้ง <laughs> นะ น่าจะหาไม่ยากนะ
A few moments later.
โอเคครับ เราไม่มีดอกไม้แล้ว ไว้พรุ่งนี้ค่อยหาวิธีคราฟแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันที่1 แล้วเจอกันใหม่ในวันที่2นะครับ